เทวดาเสวยอายุ ชะตาชีวิตของผู้ที่เกิดวันพุธ พระพรหมธาดาท่านได้ทรงตราเทพบัญญัติถึงความเป็นไปแห่งชะตาชีวิตของบุคคลทุกคนที่เกิดมาในโลกนี้ จะผ่านพบความเป็นไปทั้งในด้านดีและด้านร้าย ซึ่งเรียกว่าพรหมลิขิต อันบังเกิดขึ้นจากอำนาจของเทพพยดาดาวพระเคราะห์ที่เข้ามาเสวยอายุและแทรกอายุ ตามหลักมหาทักษาพยากรณ์จากตำราพรหมชาติ เฉพาะผู้ที่เกิดในวันพุธ นับตั้งแต่แรกปฏิสนธิขึ้นมา พระพุธก็เข้าเสวยอายุจนกระทั่งถึงอายุครบ สิบเจ็ด ปี พระเสาร์จึงเข้าเสวยต่อ เฉพาะการพยากรณ์ผลดีร้าย จะขอกล่าวนับจากอายุ สิบห้า ปีเป็นต้นไป ดังนี้ พระพุธเสวยอายุจาก สิบห้า ปีถึง สิบเจ็ด ปี อายุ สิบห้า ปีถึง สิบห้า ปี แปด เดือน ระยะนี้พระพุธเสวยอายุและพระจันทร์เข้าแทรก จะได้ลาภอันพึงใจ พร้อมด้วยข้าวของเงินทอง หรือจะได้พบมิตรภาพที่ถูกใจ ผู้หญิงผิวขาวเหลือง หรือผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่ จะเป็นผู้ให้ความอุปการะอย่างดี อายุ สิบห้า ปี แปด เดือน ถึง สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์ เป็นระยะที่พระอังคารแทรกพระพุธ ระยะนี้ห้ามคิดการสิ่งใด มักจะไม่ค่อยประสบผลสำเร็จ ระวังจะเกิดเรื่องเป็นปากเป็นเสียงทะเลาะกัน มีคนคิดร้าย ข้าวของเกิดการสูญหาย ถ้าเจ็บไข้ไม่สบาย ให้เปลี่ยนสถานที่อยู่หรือที่หลับนอน ไปอยู่ทางทิศเหนือ อาการจะทุเลาลง พระเสาร์เสวยอายุจาก สิบเจ็ด ปีถึง ยี่สิบเจ็ด ปี อายุ สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์ ถึง สิบเจ็ด ปี สิบเอ็ด เดือน พระเสาร์เสวยอายุและแทรกตัวเอง เป็นระยะที่ต้องระวังตัวให้มาก หรือให้ระวังจะเกิดอุบัติเหตุถึงเลือดตกยางออก จะมีเรื่องให้ต้องเสียเงินทอง หรือเกิดป่วยไข้ไม่สบาย ญาติพี่น้องจะพลัดพรากจากกันไป ถ้าเจ็บไข้ไม่สบาย ให้เปลี่ยนสถานที่อยู่หรือที่หลับนอน ไปอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ อาการจะทุเลาลง อายุ สิบเจ็ด ปี สิบเอ็ด เดือน ถึง สิบเก้า ปี แปด เดือน พระพฤหัสบดีแทรกพระเสาร์ ถ้าเจ็บไข้ไม่สบาย ให้บนบานพระภูมิเจ้าที่ หรือผีเย่าผีเรือนเสียจะหาย อย่าเดินทางไกล ให้อยู่กับบ้าน แล้วจะมีลาภผลเป็นอันดี อายุ สิบเก้า ปี แปด เดือน ถึง ยี่สิบ ปี เก้า เดือน พระราหูแทรกพระเสาร์ ระยะนี้ระวังคนชั้นต่ำจะสร้างความเดือดร้อน ถ้าคบค้าสมาคมด้วย จะนำความเสื่อมเสียมาให้ แต่ในเรื่องลาภผลทรัพย์สินเงินทองจะไม่ขาดแคลน จะได้สิ่งของอันพึงใจ แต่ระวังจะเจ็บไข้ เจ็บหู เจ็บตา เจ็บขาและมือ ข้าวของจะสูญหาย อายุ ยี่สิบ ปี เก้า เดือน ถึง ยี่สิบสอง ปี แปด เดือน พระศุกร์แทรกพระเสาร์ ระยะนี้ควรระวังศัตรูจะนำโทษทุกข์มาให้ ให้ได้รับความเดือดร้อน แต่ภายหลังมิตรสหายจะให้รับผลเป็นอันดี อายุ ยี่สิบสอง ปี แปด เดือน ถึง ยี่สิบสาม ปี สาม เดือน พระอาทิตย์แทรกพระเสาร์ บุตรหรือคนที่อยู่ในความอุปการะ จะทำให้มีเรื่องที่ต้องเสียเงินทอง ให้ระวังอัคคีภัย ระวังจะถูกใส่ความ ใส่ร้ายป้ายสี ให้เกิดความเดือดร้อน ระยะนี้ห้ามเดินทางไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีภัยอันตราย อายุ ยี่สิบสาม ปี สาม เดือน ถึง ยี่สิบสี่ ปี แปด เดือน พระจันทร์แทรกพระเสาร์ ระยะนี้จะประสบโชคดี จะได้ลาภสักการะเงินทอง สิ่งของอันพึงใจ มิฉะนั้นก็จะได้พบคู่ครองหรือว่าได้บุตร ผู้หญิงผิวขาวเหลือง หรือผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่ จะเป็นผู้ให้ความอุปการะคุณ อายุ ยี่สิบสี่ ปี แปด เดือน ถึง ยี่สิบห้า ปี ห้า เดือน พระอังคารแทรกพระเสาร์ ระยะนี้ระวังจะมีเรื่องให้ต้องเสียเงินเสียทอง คนในบ้านเรือนจะเจ็บไข้ไม่สบาย ถ้าเจ็บป่วยให้เปลี่ยนสถานที่อยู่หรือที่หลับนอนไปอยู่ทางทิศเหนือ อาการจะทุเลาลง อายุ ยี่สิบห้า ปี ห้า เดือน ถึง ยี่สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์ พระพุธแทรกพระเสาร์ เป็นระยะที่ต้องระวังจะเสียเงินเสียทรัพย์ แต่ภายหลังจะได้บุตรหรือจะได้พบเนื้อคู่อันพึงหมาย พระพฤหัสบดีเสวยอายุจาก ยี่สิบเจ็ด ปีถึง สี่สิบหก ปี อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์ ถึง ยี่สิบเจ็ด ปี สี่ เดือน พระพฤหัสบดีเสวยอายุและแทรกตัวเอง ท่านผู้ใหญ่จะให้ความอุปการะช่วยเหลือเป็นอันดี ให้เร่งคบคนผิวขาวเหลืองทางทิศตะวันตก จะเป็นผู้อำนวยโชคมาให้ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี สี่ เดือน ถึง สามสิบสอง ปี ห้า เดือน พระราหูแทรกพระพฤหัสบดี ระยะเริ่มแรกจะได้รับผลเงินทองอันดี แต่แล้วจะเกิดถ้อยความขึ้น ทำให้ต้องพลัดพรากจากที่อยู่ มิตรสหายจะกลายเป็นศัตรู ถ้าเจ็บไข้ไม่สบาย ให้เปลี่ยนสถานที่อยู่หรือที่หลับนอน ไปอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ อาการจะทุเลาลง อายุ สามสิบสอง ปี ห้า เดือน ถึง สามสิบหก ปี หนึ่ง เดือน พระศุกร์แทรกพระพฤหัสบดี ระยะนี้จะบังเกิดโชคลาภอันพึงใจ ผู้หญิงผิวขาวเหลืองจะให้ความอุปการะช่วยเหลือเป็นอันดี คิดหวังสิ่งใดจะประสบผลสำเร็จดังใจปรารถนาทุกประการ อายุ สามสิบหก ปี หนึ่ง เดือน ถึง สามสิบเจ็ด ปี สอง เดือน พระอาทิตย์แทรกพระพฤหัสบดี ระยะนี้มิตรสหายจะนำโชคลาภมาให้ แต่ให้ระวังสุขภาพเรื่องการเจ็บป่วยไว้บ้างเล็กน้อย และภายหลังจะมีผู้มียศศักดิ์ให้ความอุปการะเป็นอันดี อายุ สามสิบเจ็ด ปี สอง เดือน ถึง สามสิบเก้า ปี สิบ เดือน พระจันทร์แทรกพระพฤหัสบดี ให้ระวังจะเกิดการผิดใจกัน มีปากมีเสียงกันเกิดขึ้น ศัตรูเป็นผู้หญิงผิวขาวเหลือง อยู่ทางทิศตะวันออก แต่ถ้าเดินทางไปทางทิศใต้ จะประสบลาภผลเป็นอันดี อายุ สามสิบเก้า ปี สิบ เดือน ถึง สี่สิบเอ็ด ปี สาม เดือน พระอังคารแทรกพระพฤหัสบดี ท่านผู้ใหญ่จะคอยเพ่งเล็งเอาโทษ จะเกิดถ้อยความทะเลาะวิวาท เป็นปากเป็นเสียงกัน มีเรื่องให้ต้องเสียทรัพย์สินเงินทอง บริวารจะทำให้เดือดร้อน ถ้าเจ็บไข้ไม่สบาย ให้เปลี่ยนสถานที่อยู่หรือที่หลับนอนไปอยู่ทางทิศเหนือ อาการจะทุเลาลง อายุ สี่สิบเอ็ด ปี สาม เดือน ถึง สี่สิบสี่ ปี สอง เดือน พระพุธแทรกพระพฤหัสบดี ในระยะนี้ ถ้าทำการสิ่งใดก็จะประสบผลสำเร็จ เป็นความก็จะชนะคดี จะบังเกิดโชคลาภเงินทองพร้อมมูล ลาภผลที่ได้ส่วนใหญ่จะมาจากทางทิศใต้ อายุ สี่สิบสี่ ปี สอง เดือน ถึง สี่สิบหก ปีบริบูรณ์ พระเสาร์แทรกพระพฤหัสบดี จะมีเรื่องให้ต้องเสียทรัพย์สินเงินทอง ผู้ใหญ่จะคอยเพ่งเล็งเอาโทษ จะต้องพลัดพรากจากที่อยู่ ถ้าเจ็บไข้ให้เปลี่ยนสถานที่อยู่หรือที่หลับนอน ไปอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ อาการจะทุเลาลง พระราหูเสวยอายุจาก สี่สิบหก ปีถึง ห้าสิบแปด ปี อายุ สี่สิบหก ปีบริบูรณ์ ถึง สี่สิบเจ็ด ปี สี่ เดือน พระราหูเสวยอายุและแทรกตัวเอง เป็นระยะที่จะเกิดเจ็บไข้ได้ทุกข์ ญาติพี่น้องจะพลัดพรากจากกันไป ให้ระวังอุบัติเหตุ มีศัตรู เกิดเรื่องคดีความทางอาญา ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เป็นทิศที่จะเกิดภัย ถ้าเจ็บไข้ได้ป่วย ให้เปลี่ยนสถานที่อยู่หรือที่หลับนอน ไปอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ อาการจะทุเลาลง อายุ สี่สิบเจ็ด ปี สี่ เดือน ถึง สี่สิบเก้า ปี แปด เดือน พระศุกร์แทรกพระราหู จะเป็นระยะที่จะบังเกิดโชคลาภต่างๆนานาเป็นอันดี จะได้สิ่งของอันพึงใจ จะได้ทรัพย์สินเงินทอง ได้สัตว์สี่เท้า ทิศเหนือและทิศใต้เป็นทิศที่ให้คุณให้โชค อายุ สี่สิบเก้า ปี แปด เดือน ถึง ห้าสิบ ปี สี่ เดือน พระอาทิตย์แทรกพระราหู ระยะนี้สุขภาพไม่สมบูรณ์ จะเกิดเจ็บไข้ไม่สบายก่อน แล้วจากนั้นท่านผู้ใหญ่จะให้ลาภผลเป็นอันดี แต่พึงระวังมิตรสหายจะทำให้เสียทรัพย์ ถ้าเจ็บไข้ไม่สบาย ให้เปลี่ยนสถานที่อยู่หรือที่หลับนอนไปอยู่ทางทิศตะวันตก อาการจะทุเลาลง อายุ ห้าสิบ ปี สี่ เดือน ถึง ห้าสิบสอง ปีบริบูรณ์ พระจันทร์แทรกพระราหู ศัตรูอยู่ทางทิศตะวันออก ทั้งชายหญิง จะมุ่งร้ายหาใส่ความให้เดือดร้อนใจ ห้ามเดินทางไปทางทิศตะวันออก ถ้าเจ็บไข้ไม่สบาย ให้เปลี่ยนสถานที่อยู่หรือที่หลับนอนไปอยู่ทางทิศใต้ อาการจะทุเลาลง อายุ ห้าสิบสอง ปีบริบูรณ์ ถึง ห้าสิบสอง ปี สิบ เดือน พระอังคารแทรกพระราหู จะเกิดเป็นถ้อยความกัน ทำให้ต้องเสียทรัพย์สินเงินทอง มีศัตรูคิดร้าย จะถูกใส่ความหรือเกิดโรคภัยไข้เจ็บ ถ้าเจ็บป่วยไข้ไม่สบายขึ้น ให้เปลี่ยนสถานที่อยู่หรือที่หลับนอนไปอยู่ทางทิศเหนือ จะช่วยให้บรรเทาลง อายุ ห้าสิบสอง ปี สิบ เดือน ถึง ห้าสิบสี่ ปี เก้า เดือน พระพุธแทรกพระราหู ระยะนี้ระวังจะเกิดทุกขลาภ เมื่อได้ลาภผลแล้วจะถูกกล่าวหาใส่ความ หรือมีโรคภัยไข้เจ็บขึ้น ชายผิวขาวตาโตอยู่ทางทิศใต้ จะทำตัวเป็นศัตรู ถ้าเจ็บไข้ไม่สบาย ให้เปลี่ยนสถานที่อยู่หรือที่หลับนอนไปอยู่ทางทิศตะวันออก อาการจะบรรเทาลง อายุ ห้าสิบสี่ ปี เก้า เดือน ถึง ห้าสิบห้า ปี สิบ เดือน พระเสาร์แทรกพระราหู จะมีศัตรูคอยหาเรื่องใส่ความ แต่ภายหลังจะมีลาภผลเงินทองเป็นอันดี แต่ระวังจะเกิดการกินอาหารผิดสำแดง ไม่ควรกินเนื้อ เพราะจะทำให้ปวดท้อง เกิดการเจ็บไข้ไม่สบาย ต่อจากนั้นภายหลังจะได้รับผลสมปรารถนา อายุ ห้าสิบห้า ปี สิบ เดือน ถึง ห้าสิบแปด ปีบริบูรณ์ พระพฤหัสบดีแทรกพระราหู ระยะนี้อย่าเดินทางไปทางทิศตะวันออก จะประสบความเดือดร้อน ผู้หญิงผิวขาวจะทำความเดือดร้อนใจ ให้เสียข้าวของเสียเงินทอง ให้อยู่กับบ้านจะได้รับผลเป็นอันดี ถ้าเจ็บไข้ไม่สบาย ให้เปลี่ยนสถานที่อยู่หรือที่หลับนอน ไปอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ อาการจะทุเลาลง พระศุกร์เสวยอายุจาก ห้าสิบแปด ปีถึง เจ็ดสิบห้า ปี อายุ ห้าสิบแปด ปีบริบูรณ์ ถึง หกสิบสอง ปี หนึ่ง เดือน พระศุกร์เสวยอายุและแทรกตัวเอง เป็นระยะที่จะมาเกิดลาภผลต่างๆนานา มีความสุขกายสบายใจ ไม่มีเหตุอันใดให้เป็นเรื่องทุกข์ร้อนใจ จะอุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพย์สินเงินทอง สมหวังสมปรารถนาทุกประการ อายุ หกสิบสอง ปี หนึ่ง เดือน ถึง หกสิบสาม ปี สาม เดือน พระอาทิตย์แทรกพระศุกร์ จะได้รับความยุ่งยากใจเพราะมิตรสหาย ระวังจะเกิดการเจ็บไข้ไม่สบายขึ้น จะมีเรื่องให้ต้องเสียทรัพย์สินเงินทอง มีศัตรูคิดร้าย ถ้าเจ็บไข้ไม่สบาย ให้เปลี่ยนสถานที่อยู่หรือที่หลับนอนไปอยู่ทางทิศตะวันตก อาการจะทุเลาลง อายุ หกสิบสาม ปี สาม เดือน ถึง หกสิบหก ปี สอง เดือน พระจันทร์แทรกพระศุกร์ เป็นระยะที่จะมีโชคลาภเกิดขึ้น ประสบผลสำเร็จดังใจปรารถนา จะได้ทรัพย์สินเงินทอง ข้าวของบริวาร เครื่องมือเครื่องใช้ อุดมสมบูรณ์ดีนัก อายุ หกสิบหก ปี สอง เดือน ถึง หกสิบเจ็ด ปี แปด เดือน พระอังคารแทรกพระศุกร์ เป็นระยะที่จะได้รับผลอันพึงใจ ได้ผู้อุปถัมภ์ สุขกายสบายใจ ไม่ค่อยมีเรื่องทุกข์ร้อนใดๆ แต่ถ้าเจ็บไข้ไม่สบาย ให้เปลี่ยนสถานที่อยู่หรือที่หลับนอนไปอยู่ทางทิศเหนือ อาการจะบรรเทาลง อายุ หกสิบเจ็ด ปี แปด เดือน ถึง เจ็ดสิบเอ็ด ปี สิบ เดือน พระพุธแทรกพระศุกร์ ข้าวของเงินทองที่สูญหายไปจะได้คืน เป็นระยะที่จะมาเกิดโชคลาภอยู่เนืองๆ ลาภผลจะมาจากทางทิศใต้ อายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี สิบ เดือน ถึง เจ็ดสิบสอง ปี สิบ เดือน พระเสาร์แทรกพระศุกร์ เป็นระยะที่ต้องระวังจะมีเรื่องเดือดร้อนภายในบ้าน จนทำให้ต้องจากที่อยู่ ระวังเข้าของจะเสียหาย ผู้ชายที่อยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ จะเป็นศัตรูก่อความเดือดร้อนให้ อายุ เจ็ดสิบสอง ปี สิบ เดือน ถึง เจ็ดสิบห้า ปีบริบูรณ์ พระพฤหัสบดีแทรกพระศุกร์ ท่านผู้มียศศักดิ์จะอำนวยโชคลาภ ให้ความช่วยเหลืออุปถัมภ์เป็นอันดี จะทำการสิ่งใดก็ประสบผลสำเร็จ สมหวัง สมดังใจปรารถนาทุกประการ จบคำทำนายสำหรับเทวดาเสวยอายุ ซึ่งแต่ละช่วงอายุจะเกิดเหตุการณ์ได้ทั้งดีและร้าย ขึ้นอยู่กับดาวพระเคราะห์ที่เข้ามาแทรก โดยใช้หลักการจับคู่ดาวตามระบบมหาทักษา ที่เป็นระบบคู่มิตรและคู่ศัตรู คู่มิตรก็หมายถึงเวลาที่ดาวเสวยอายุอยู่ และมีดาวเข้ามาแทรก ถ้าเป็นคู่มิตรกันก็จะให้ผลในทางดีทันที แต่ถ้าเป็นคู่ศัตรูเข้ามาแทรก ก็จะให้ผลในทางร้ายทันทีเช่นกันครับ อย่างที่เราเคยได้ยินว่า พระศุกร์เข้า พระเสาร์แทรก อะไรแบบนี้ครับ และเพื่อให้เข้าใจการจับคู่ดาวมากขึ้น ผมจะหยิบยกคำกลอนคู่ดาว ที่ครูบาอาจารย์ท่านได้สั่งสอนกันมา เพื่อที่จะได้ดูเรื่องนี้อย่างเข้าใจมากขึ้นครับ ซึ่งดาวที่มากระทบหรือมาจับคู่กัน จะมีอยู่สองประเภทคือ คู่มิตรที่ให้ผลในทางดี และคู่ศัตรูที่ให้ผลในทางร้าย โดยวิธีการจำคู่ดาวจะจำจากคำกลอนดังต่อไปนี้ครับ อาทิตย์เป็นมิตรกับครู ซึ่งครูก็หมายถึงดาวพฤหัสบดีครับ เปรียบเหมือนครูผู้รอบรู้ จันทร์โฉมตรูพุธนงเยาว์ คู่นี้ดีทั้งนุ่มนวลทั้งอ่อนหวานโรแมนติก ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอา ศุกร์ก็ช่างสรรเสริญเยินยอเก่งนัก อังคารก็บ้ายอ จึงเป็นคู่มิตรกันได้ดี ราหูกับเสาร์คือคู่มิตรกัน คู่นี้คือคู่นักเลง เอาไหนเอากัน ไม่มีใครห้ามใคร ต่อมาเรามาดูคู่ศัตรูกันบ้างครับ ที่แต่งเป็นกลอนขึ้นดังนี้ อาทิตย์ผิดอังคาร คู่นี้ผิดใจกันบ่อย คุยกันได้ไม่นาน เดี๋ยวก็ต้องมีเรื่องขัดใจกัน พุธอันธพาล วิวาทราหู คู่พุธกลางวันกับพุธกลางคืน มักไม่ค่อยจะถูกเส้นกัน ศุกร์กับเสาร์เป็นเส้นศัตรู คู่นี้แทบไม่มีอะไรเข้ากันได้เลย เรียกว่าอยู่ยาก ต้องอดทนมากๆ จันทร์กับครูเป็นอริกัน คู่จันทร์กับพฤหัสบดี คู่นี้ก็ไม่ต่างจากคู่อื่น มักจะขัดแย้งกันบ่อยในหลายๆเรื่อง ก็ทราบกันไว้คร่าวๆครับ เพื่อที่จะได้ดูดวงกันอย่างเข้าใจมากขึ้น ส่วนคำทำนายนี้เป็นเฉพาะดวงวันเกิดเท่านั้น และเป็นภาพรวมกว้างๆที่มาจากตำราพรหมชาติ ซึ่งผมไม่ได้ทำนายออกมาเองนะครับ ผมถ่ายทอดออกมาจากตำรา เอามาแบ่งปันกันฟัง เพื่อจะเป็นประโยชน์นะครับ ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครหลายคน เพราะเป็นแค่ดวงวันเกิดครับ คนเรายังมีเดือนเกิด ลัคนา ราศี และก็ปีเกิด ที่ต้องนำมาผูกดวงกัน จึงจะแม่นยำมากขึ้น แต่แค่ดวงวันเกิด เรื่องเทวดาเสวยอายุเรื่องนี้ ผมก็ว่าค่อนข้างตรงทีเดียวนะครับ สังเกตจากตัวเอง และก็ได้ทำนายให้คนที่มาดูด้วย ส่วนใหญ่ก็ให้ผลดีทีเดียวครับ ใครชอบเนื้อหานี้ ก็บันทึกเก็บไว้ดูตามช่วงอายุของตัวเองนะครับ ระยะไหนเคราะห์ดี ก็ไม่ต้องระวังมาก แต่ถ้าระยะไหนเคราะห์ร้าย ยิ่งต้องระวังตัวให้มากขึ้น ดูเป็นแนวทางตามจังหวะชีวิต ปรับเปลี่ยนรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างมีสติ ก็จะผ่านทุกช่วงอายุไปได้ด้วยดีครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ